วันนี้ผมจะมาอัดคลิปยาวๆเลย มาผู้ชม รับก่อนเลย งั้นมีเสียงได้หน่อย
ด้วยความเร็วขนาดนี้
ไปผู้ชม
มีผลแน่
เราจะมาเล่นโหมดนี้กัน ฟาร์มแรงค์มาเลยยาวๆ คนเดียว แล้วกันผู้ชม รอ
โอ้ คุณโกรธมากเลยและอยากให้ฉันจ่ายค่าเสียหาย
I wanted to fight alone, but it's hard when Steffi doesn't leave my side.
ชาวบ้านคนนั้นมีอุปกรณ์ดีๆด้วยแฮะ
นี่ต้องแคปหน้าจอนี้ไปเลย
แลกกับมังกรเพชรของนาย
นี่ นี่ผู้ชม แคปหน้าจอ ไปเริ่มแล้วผู้ชม มา เริ่มแล้วนะครับ
สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
รีบลงดีกว่า
This is almost as exhilarating as linking with the internet. Almost.
อยู่ตรงนี้แหละ
ให้อีก 1 ล้านเพื่อแลกกับเจ็ตส่วนตัว เข้ามาแล้ว เร็วเข้า
ตรงนี้แหละ
ไปละ
ตรงนั้นเหรอ ไม่มีทาง นายจะใช้งานแก้ปัญหาทุกอย่างไม่ได้นะ
บ๊ายบาย
โอ้ ตรงนี้มีปืนเยอะเลย
แข่งกันไปเรื่อยๆ เพื่อ
ปืน
กัปตัน เราจะโอเคไหม
ปืนนี้ไม่ดี
เยอะ ย่า เยอะ
อีกแล้ว เอาหน้าตัวเองนี่ อุ้ย มีคนมา กดอยู่ เจอคนไหมเนี่ย ตรงนี้ โอเค ยังไม่เจอคน เอาลูกกระสุน อันนี้ปืนนี่ดิ อ๋อ น่าจะรอด โอเคนะ ส่วนคิดว่าเราจะเจอศัตรูไหม ตรงนี้มี อยู่นี่ก่อนเมื่อกี้ไม่มีเสียงคนเดินมา จะกดตรงนั้นเราจะไปเก็บ เฮ้ยเจอศัตรูแล้ว โอเค เจอศัตรูแล้วนะครับ ศัตรูอยู่ทางนั้น โอเคผู้ชม เฮ้ยเราโดนฆ่า เราจะโดนฆ่าไหม เฮ้ยเราตาย เราตายผู้ชม ตายเลย คิดว่าเราจะชนะไหม กากชนะ โหดจัง โหดว่ะ ผู้ชมมันจะโหดไหมไหน มันจะโหดไปไหนเนาะ รับของ เปิด ตอนนี้เราจะลงไปสอง
กาฟิวมังกรเอนเดอร์ยอมตายเพราะว่า
ขอบคุณที่รับชม
มังกรเอนเดอร์อยากตาย
อย่าเพิ่งให้ผู้ชมดูหน่อยให้ผู้ชมดูหน่อย ดูนี่นะมีคนกำลังเล่นน้ำอยู่ เห็นคลิปที่คนกำลังดูไหม เห็นแหละมา
เราเห็นเพชรอยู่บนหัวฉันไหม
ตรงนี้เริ่มมาครับ
หมายความว่านั่นมัน
งั้นวันนี้ มาตั้งใจเก็บเพชรและรวยให้หมดโลกกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวคนนี้สิ เจเจ หมอนั่นรวยใช่ไหมเขาอาจจะเอาเพชรให้เราบ้าง
เฮ้ย
ก็ได้นะ
I wanted to fight alone, but
นายมีบน
คน นี้ที่หนึ่ง
it's hard when Steffi doesn't leave my side.
ที่หนึ่งแต่ก็สู้
นั่นไม่ให้เพชรฉันสักเม็ดเลยเขาใจร้าย
วัด ไม่ใช่เขาเล้งตันนะ
ก็ฉันว่าเป็นเพราะนายนั่นแหละไมกี้
ไหนวะแต่เขาแรงเยอะกว่าฉัน
หายใจดี
เขาแรงแดงไง
เออ
ผู้ชมดิ
โอ้เย้ เพชรของฉันมี1เม็ดแล้ว
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
จาก
สู้อย่างมีสไตล์
ไม่รู้เปิดไม่รู้
เยี่ยมเลย
ค่ะ
แต่พวกเรายังมีเพชรแค่หนึ่งเองนะต้องงัดร้านกันหน่อย
ใครพูดเป็นเกย์
This is almost as exhilarating as
นะ เราจะเปิดร้านและทำธุรกิจ
ใคร
linking with the
กัน
เต้นเป็นเกย์กับ
internet.
โอ้เป็นความคิดที่ดีมาเริ่มกันเลยดีกว่าเราจะต้องหาเงินได้เยอะแน่ถ้าเราเปิดร้านค้า
พูดด้วย ใครวะแล้วเป็นเกย์ ใครทำหน้าอะไรแปลกๆเป็นเกย์
โอเคเรียบร้อย ฉันเปิดร้านในเมนน่ะ
Hot drop. Stay alert.
และร้านที่นี่จะกลายเป็นร้านที่หรูหราสุดๆ เอาล่ะ
ว่ามึงไงเป็นเกย์บอกว่ามึงหัวเราะ
ไม่มันก็เป็นเกย์มันก็หัวเราะ
แบบไหนละไมกี้
เป็นร้านขายหญ้าไงล่ะ
<laughs> ร้านขายยา
อร่อย
Got a gun.
แต่คิดว่าเราจะรอดไหม
ก็ฉันว่านาย
อ๋อ
กาฟิวไมกี้บอกว่าร้านขายยา
ชอบยากเพราะนายเป็นเต่า
ไหนขยะมันคว่ำไง
อร่อยมาก
แต่ฉันกังวลนิดหน่อยนะ ฉันไม่แน่ใจว่าชาวบ้านจะกิน
เราต้องหาของไปเรื่อยๆนะครับผม อุ๊ย
อืม
มี sniper ด้วยแต่ฉันไม่ต้องใช้
โอ้ว้าวเจเจ นายหาได้80,000 เพชรเลยเหรอ
sniper เราไม่ต้องใช้นะครับ
ฉันยังมีเม็ดเดียวอยู่เลยอะ
ใช่แล้วผ่านไปแค่วันเดียวเอง
ชุดเกราะด้วย
ฉันก็หาได้ตั้ง80,000แล้วเหลือเชื่อเลยล่ะพรุ่งนี้ฉันจะทำงานให้หนักกว่า
เฮ้ย อ่า
คนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นมีเพชรมากกว่า 1 ล้านล้านอีกนะ
ตอนนี้เราจะไม่ยอมตาย
แต่ก็มีข่าวลือว่าเขาทำอะไรเทาๆนะ
แล้วข้างบนมันขึ้นไปยังไงอะ
เหนือฟ้ายังมีฟ้าสินะ
เอาเพื่อเจอเคียว
Capturing the revival point.
จมเราต้อง กัน เอาแล้ว โอ้ยจะไม่ว่าเชื่อม โอ้ชุบ sniper ยาว ลูกซอง ว้ายกูเจอคน โอเคผู้ชม เราจะแอบอ้อมหลัง
I need blue wall.
บอกบอกบอกก็บอก
มันหายไปไหน
มันเกิดระเบิดได้
นี่วะฉันมีไม้กระบองมี skin แล้วนะ
มันอันตรายนะถ้ามีใครอยู่มันเข้าไปอาจจะระเบิดแล้วก็ตาย
ในที่สุดฉันก็มีกระ skin อาจฉันจะไม่หล่อเท่
บ้าไปแล้ว อะไรอยากเห็นแล้วฉันต้องเอาเห็ดระเบิดออกไปนะ
แต่ไม้กระบองแบบ skin เนี่ย
ใจนะเจเจ
ในที่สุดฉันก็มี
เอาล่ะ เห็ดระเบิดหายไปหมดแล้ว
ผู้ชมคิดว่า
ขอบใจเจเจมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เอาล่ะ
ดู แพ้
นั่นมันโจรจากเมื่อวานนี่นะ
เจอศัตรู
โอ้บ้านะ เขาทำอะไรอยู่อะ เดี๋ยวนะ นายว่าเขาพยายามจะขโมยจากคฤหาสน์นั่นหรือเปล่า
เขาทำแบบนั้นไม่ได้หรอกตามเข้าไปโดยไม่ให้โดนจับได้
ผู้ชมดูดิ
ไก่ ไก่ KFC
แย่แล้ว
เราเดี๋ยวไปของ airdrop กันคุณผู้ชม airdrop
งั้นเถอะ
airdrop airdrop airdrop
ใช่ไม่ไปเจอ โอ้เราอยู่ด้านบนของออฟฟิศของมหาเศรษฐีนะ
โอ้จริงด้วย เราต้องไปช่วยมหาเศรษ
airdrop ตกมาแล้วคุณผู้ชม
เดี๋ยวก่อน
airdrop
Capturing the defense airdrop. Capturing the defense airdrop.
โอ้ชมเพื่อนจะมาแย่ง airdrop เรา
ดูเหมือนโจรของฉันจะเจอเป้าหมายดีๆให้ขโมยเพชร
คิดว่ามันจะได้ขโมยของกันเหรอ
หาเงินง่ายชะ
ไม่มีทาง
ไม่
Resources here.
ดูเหมือนมหาเศรษฐีจะเป็นคนบุกมากันดีกว่า
อุปปาก
แต่ว่าเราจะเอาเงินของพวกเราไปเถอะนะ ขอร้องล่ะ
เรามีอันนี้แต่นี้เราไม่มีคุณผู้ชม
ที่จริงแล้ว
เลยล่ะ
เอาล่ะมาใช้พวกมันกันหน่อยดีกว่าเข้าห้องน้ำไปแล้วแฮะ
มา
นี่แหละโอกาสของพวกเรา
โอ้ปืนเพิ่มเลือด
เลยเร็วเข้า
มาเปล่านะกันคุณผู้ชม
ดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะจนฉันอยากกินของว่างแล้ว ฉันกินอะไรดีล่ะเนี่ย เหรอ
อันนี้ใช้ได้
เขากินพวกมันแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่า
มีคนฆ่ากันเรายังไม่ได้ฆ่า ก็จะแปลยา
เราจะเอามันไปให้หมดเลย
ยาเราไม่ได้
ว้าว
ว้าว
ถ้าชอบการผจญภัยของเรา อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะ อีกอย่างติดตามเราทางทวิตเตอร์ Instagram และ TikTok ได้ทุกเมื่อตามลิงก์ที่มุมขวา
ว้า
วันยา คนกำลังเล่น
ไอ้โก
เฮ้ยเจอคน เจอคนกากก็ ทำไม โอ้ไม่ จมเรายังไม่สั่งข้าว ไม่เราจะไม่เริ่มใหม่ ใกล้แรงขึ้นแล้ว
มันขึ้นไม่ไกลแก ติงลีลิง
ใช่ นี่ อีหอยหลอด เดี๋ยวเดี๋ยววัด ไอ้หน้ายิ้มอ่ะที่เป็นเพื่อนเราอ่ะ เขาแรงนี้แล้ว
กาฟิว
ว่ายังจำได้ไหมไอ้เพื่อนหน้ายิ้มคนเนี้ยเขาเคยใส่ หน้าปกอะไรนะ
นี่กาฟิวเดี๋ยวลองดูชุดเขาดูเนี่ยไอชุดเนี่ย
โอ้ เขามีท่าหนึ่งก่อนว่าจะให้เขา มา ไม่หมดอะไรกันเลย ตอนนี้ จะไม่ยังไม่รู้วิธี live stream นะ แล้วก็ดูแบบนี้ เราก็มีชุดแบบนี้
จับจับจับก็จับ
ผมไม่ อยากตาย
มั่วเลย มั่วเลยมั่วเลย
เฮ้ย เริ่มละ
I wanted to fight alone,
นี่หมายเลขหนึ่ง
hard when Steffi doesn't leave my side.
มา ว่า ผู้ชมดู เกมฟีฟ่ามีเก้าอี้แต่เรานั่งไม่ได้ เอ้าจะเป็นเช้า เด็กวัว
เอาตัวรอด
เด็กควาย
หลักควาย
ทุยเด็กหมาเด็กควายเด็กควาย
แต่เอ็ก
This is almost as exhilarating as linking with the internet.
มา เฮ้ยผู้ชม เราเล่นคนเดียวเหรอเราเล่นสองคนและไอ้เพื่อน โอเคจำ วันนี้ก็จะได้ยินเสียงหัวเราะ หัวเราะไม่หยุดนะครับ จะได้ดูยินเสียงหัวเราะไม่หยุดและ เขาจะได้ตุยเย่นะครับ เฮ้ย ศัตรูไหนอะ สีแดง โอเค เกือบตาย
ไข่เบ้อเร่อขนาดนั้นน่ะ ไข่น้อยพอว่าไข่
คนดูไข่
สวัสดี ตอนนี้ทุกคนอยู่กับหนอน
บอกควาย
บอกควายกาฟิว
ควาย
บอกควายกาฟิว
เฮ้ย
เฮ้ย ตะกี้เห็นแวบๆ นี่ไง เป็นไงล่ะ เจอพลัง
โอเค เราได้ปืนแล้ว ว้าว
โอ้โห ทำไมอยู่ดีๆ
ปืนมา ปืนแดง
เขียว
อย่าไปเอาอันที่มันเอาเป็นองค์เป็น
เก็บไม่ทัน
โอเค ชมเปิดมาเรามีปืนแดงเลย โอ้ คุ้มนะครับ
ตัดหน้ามัน ไม่ ไม่ พี่ ผมขอด้วย พี่ พี่ พี่ครับ โอ้โห ปะโถเอ้ย เฮ้ย มีคนแตก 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 เออ เอาล่ะ
ให้กูไปหรือ
นี่ไง
ของผมนะ
ฉันนะ บังอาจเก็บตัดหน้าฉันเป็นไงล่ะ
มาแล้ว
ไป ฉันบอกแล้วฉันจะเป็นแจ็ค
โอเค ชม
เอาไปหน่อย
เอาละ ไอ้โจรสลัด
อะเจอ เออ เตอ เตอ เดอ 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 เดอ
เออ วันนี้นะกูหน่อย
สุดยอดอาหารกาของฉัน เออ
วันนี้นะกูหน่อย
กูเล่นอยู่ไอ้บ้า โอเค ชม เราจะไปเก็บกล่องอีกอันนึงเผื่อเราจะเปิดใหม่ ไปแล้ว อุ้ย นึกว่าคน ชม ตรงนี้เราไม่เคยมา
อาหารกาของฉัน เออ มีใครเก๋าอีกไหม เอาละ ต่อมาเจ้าเขียวนี่ ต้องเจอพลังเวทมนต์ฉันแล้วแหละ โอ้ วาชาบะ
ชม มีคนเอฟปืน
โอ้ วาชาบะ อยู่ดีๆ
มีคนเอฟปืน มันต้องมีคน
อยู่ดีๆ จงแตก สงสัยมันน่าจะไม่ตายนะไอ้หมอนี่ กูฆ่าตัวตายดีกว่า ตอนนี้โดนอ้อมนะครับ เอาละ ต่อมาเจ้า
โอเค ชม
อยู่ดีๆ จงแตก อยู่ดีๆ จง เอาละ ต่อมาเจ้าเขียวนี่ ต้องตัว
นึกว่าปืนอะไร ปืนชาร์จ เฮ้ย เอาแล้วตรงนี้ ขโมย มีอะไรไหม ไม่มี
ต่อมาผมตามพี่บิ๊กนะครับนะ นี่ นี่ พี่บิ๊ก พี่บิ๊ก เสร็จฉัน เอาละ วู้ ตะกี้ ตะกี้อะไรแวบๆ มันเห็นหัวตัวอะไรสักอย่าง โอ้ย ดีเลย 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 มันเจ้า เจ้า เจ้า โอ้ อย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่ง
ผู้ชม เราคิดว่าเราจะเจอคนปะ เจอคนเราขับรถชนไปเลยไหม
เขียวหัวมันอยู่ไหนนะ
อ๋อ ลืมไปว่าจะมีสกินรถ
50 แน่นอนนะครับนะ เออ ถ้าได้คูณ 10 มา ในช่วงเวลาเนี่ยไอ้นี่แตกพอดีนะครับนะแหลมเลยนะเนี่ย อุ้ยเอาเราโอ้โหเกิดมากูได้กินเลยเฮ้ย แซ่บแซ่บเลยอย่างนี้แซ่บเลยจังหวะพอโอ้โหโอ้โหโอ้โหอร่อยอร่อยเลยอร่อยอร่อย
โอ้โอ้
อร่อยเลยอาหารโอชาอาหารโอ
มีหน้าเลยคุณผู้ชม รถติด
อันดับ 50 แล้วนะครับนะโอ้โหทีนี้บนขึ้นไปบนขึ้นไปเลยไอ้พวกนั้นอวยพรให้มันได้เก็บเธอสาธุนะครับนะเออเอาละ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 ไอ้หมอนั่นไอ้หมอนั่นบอกเอ๊ะกูเห็นแล้วกูเห็น
ศพคนอีกนะครับผมโอ้ศพอีกหนึ่งนะครับผู้ชม ตรงนี้มีศพเพียบเลยอ่ะ
ไปขอนี่มันจะนี่ดูดหน้ามันเลยเออจับปัจจ้าเออโอ้
ผู้ชมไปตรงไหนก็มีแต่ศพคน
มีคนแตกอีกแล้วใครก็ได้มาดูแล้วโอ้จะเรียกคนอื่นมาดูด้วยทำไมวะเนี่ยนะครับนะเออ เก็บเดี๋ยวอ้อมไปหานี่อ้อม
ตรงนี้มีศพคนเพียบเลยผู้ชม
อ้อมน้อยเกินไปนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมึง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 เฮ้ยอ้อมไม่ได้เอ้า
ทำไมลูกกระสุนเราไม่
นะครับนะเป็นอย่างว่า เอาละนะครับตอนนี้ของระดับที่20แล้ว
ผู้ชม ในที่สุด
โอ้โหนะครับ
กูก็เจอคน คนอยู่นั่น
มันหูตาบอกยากลองแม่อ้วนว่าที่นี่บอกมันดื้อคือพ่อมันเนี่ยมันว่าบอก
โอ้ดีดีเก็บตัดหน้า
มันว่าแล้วด้าน
โอเคผู้ชม
เขาว่าซะงั้นแล้ว
ตรงนี้มีศพคน
คูณ 10คูณ 10 คูณ
มันซัวพ่อมันยังเขาว่า
10 คูณ 10คูณ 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 10
มันก็คือแม่นั่นเนี่ยมันเหรอ
แล้วครับโอ้คูณ 10แล้วก็
ยังมันไหวเหรอ
แล้วเก็บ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 โอ้ยทำไมผมได้คูณ 10ในเวลาที่มันไม่เหมาะเจาะเลยวะถ้าครับน่าเสียดายนะถ้าผมได้คูณ 10ตอนที่ผมแบบ ตอนที่พวกมันแตกพอดีโอ้โหผมคงแบบติดอันดับอะอันดับ top 10อะแต่ตอนนี้ก็ 13แล้วนะครับแป๊บเดียวเองนะฮะเพราะตะกี้พวกมันแตกใกล้ๆกันไงมันเลยเสร็จผมนะครับโอ้โหตอน
ชมไปที่อันนั้นกัน เปิดคลังแสง
เอาละเออดูซิมีใครแน่ไหมจะฆ่ามันทั้งวงทั้งหมดเลยเนี่ย
มันยังไม่เจอคนนะผู้ชม
โอ้โหตัวผม
คนเหลือ 13
top 10แล้วนะครับตอนนี้
เราไม่ใช่เราจะชนะนะครับ
ผมอะเอาล่ะผมจะลองมุดไปที่เสี่ยงๆดูนะครับดูสิจะเป็นยังไง
โอ้ my god
มุดไปอย่าเล็ก
ไอ้ควาย
ตรงนี้ไม่มีคนนะครับผม
Capturing the target arsenal.
เฮ้ยเฮ้ยโอเคยังดีขึ้นมาหน่อยนะครับ
มีปืนอะไรมีไหม
มุดเข้ามาได้ไงวะเนี่ยนะครับไอ้พวกตัวเล็กงง
แต่ให้รู้ปืนแดงผมจำเป็นมากคุณผู้ชม
โอ้จงเจริญพระเจ้าจงเจริญโอ้ยเสร็จกูนี่เก็บหมดเก็บหมดเก็บหมดดิอันดับ 10แล้ว top 10แล้วเว้ยโอ้ยคูณ 5คูณ 5
ยังไม่เจอคนอ่ะ นี่โยนโชว์ เจอคนจริง
เก็บดีดีดีเก็บต่อเก็บต่อโอ้ยตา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 ยโอ้
อะไร ไอ้ดอก
เอาดิเอาดิมีคูณ 5นะเว้ย
เก่งไอ้ดอก
เอาล่ะโอกาสครั้งนี้ผมอาจจะได้ที่หนึ่งนะครับ อาจจะเป็นไปได้นะครับนะเฮ้ยแต่ผมว่าคงเป็นไปไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าอันดับที่หนึ่งแม่ง 11 ล้านบ้าบอมันเก็บได้ไงวะเนี่ยไอ้ตัวเล็กจะเสร็จฉันโอ้โหผมเสร็จพี่แล้วเรียบร้อย <laughs> ตัวใหญ่ย่อมได้เปรียบกับตัวเล็กอยู่แล้ว
เปิดแล้ว
ตอนนี้นะครับไอ้คอยนะครับหิวมากนะครับนะไม่ได้กินงูมาหลายตัวแล้วโอ้ยผ่านไปหลายปียังไม่ได้กินอะไรเลยอ้าวไอ้หมอดีไอ้หมอดียังไงยังไงอู้นี่นี่โอ้จะขอพีชีพพระเจ้าพระเจ้าคอยตายไหมล่ะนะครับโอ้โห อ้อมไอ้สีเขียวต่อดีกว่านะครับรู้สึกว่าไอ้สีเขียวนี่จะอ้อม
ผู้ชมเราจะตาย
นั่นนะครับนะโอ้ยผมข้ามฝั่งนู้นไปไม่ได้นะครับนะน่าเสียดายนะโอ้โหดูดิดูดิ โอ้โหเก็บปืนเลยไอ้สีเขียว นี่โอ้โหอยู่ดีก็แตกนะครับไอ้หมอดีนะครับนะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตนะครับจะพัดจะนี่ต่อไปดีนะครับนะเจออุ้ยคูณ10คูณ10กูได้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 คูณ10 กูได้คูณ10 กูได้คูณ 10กูได้คูณ10 กูได้คูณ10กูได้คูณ10เออแตกไปดิแตกไปดิพวกมึงแตกไปดิแตกไปดิแตกไปดิเก็บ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 ไปเก็บด้านนี้ต่อโอ้โหนี่มันมหากาพย์กันตาย
นี่ผู้ชมเราจะแอบหลังต้นไม้ มันจะไม่รู้เราอยู่ไหน
อะไรวะมึงมาจากไหนเนี่ย
ตอนนี้ฉันแอบหลังต้นไม้
มึงมาจากไหนไม่
แอบหลังต้นไม้เขาน่าจะไม่เห็นนะครับ
กลับที่ห้าแล้วไม่นะ
เขาน่าจะต่อยหน้าแล้วครับ
เหลือ10 คนแล้ว
ไปเอ้ย เซ็งเลยปะโถเอ้ยฉันสัตว์ได้ที่ห้าแล้วอุตส่าห์เก็บกบความเก่งมาต้อง3 ล้านปะโถกลับมาตายเอาง่ายๆแค่ไอตัวที่มันเกิดต่อหน้าโอ้โหตะกี้ไม่เห็นได้ไงวะนะครับมันเกิดพอดีไงแล้วแบบ
ก็คม
เซ็งเลยอ่ะมันได้กินอาหารไงพอมันได้กินอาหารตัวมันก็นี่ยังไงล่ะพระโถนี่พระเจ้าเข้าข้างกูแล้วพระเจ้าเข้าข้างกูแล้ว
ยังไม่มีตังค์
เห็นใช่ไหมล่ะว่าตะกี้ความที่ฉันตายมันไม่เป็นธรรมใช่ไหมล่ะเอาละย้อนกลับไปนะครับโอ้โหย้อนกลับไปก็เสร็จไอ้หมอนี่นะครับนะโอ้ย
มันมาแล้ว
นี่คราวที่แล้วผมโดนหางแบบนี้เลยเนี่ยหางที่เพิ่งกินเนี่ย จะมาจับกูทำอะไรของกูเนี่ย โอ้ตื่นมาฉันก็มีอะไรให้ฉันกินแล้วเว้ยเฮ้ยโอ้โหดีจังเลยว่าชีวิตนี้โอ้โหไม่ต้องไปหาอะไรกินแล้วครับนะโอ้โหเดินกินอย่างนี้สบายแบบหมูตู้นะครับนะโอ้โห ดู นะโอ้โหเสือนอนตื่นนะครับนะสบายมาก ร้อยแต่ตอนนี้แป๊บเดียวฉันกลับมาเป็นอันดับที่5
เฮ้ย
นะครับนะโอ้โหนะครับเก็บ
ตายกูชูม
ยังจ้าไหมล่ะจ้าตัวเหรอ
กูอยู่มานานแต่กูก็ตายเนี่ยมันมีสองคน
ฮะ น้ำแล้วเหรอ กินยังไง
กูตายไอ้โง่
กินยังไง
ผู้ชม
ไข่
ในที่สุดแล้วก็แรงขึ้น
ใครซื้อให้
เย้
ไข่
คลิปนี้กูขอจบได้ไหม
ฮะ
ไข่
เนี่ย
ใครซื้อให้
ไข่
ยักษ์นี่
ไม่กินไข่
ใช่อยู่แล้ว
แม่ห้องไปซื้อไก่หัว
นี่แกจะวนมาทางนี้
ไข่
ฉันรู้
ไข่ยัง
ไข่นั่น
นั่งบ่บอกได้ทีแรกกินไข่น้ำไม่กินไก่เนี่ยนะฮะ
กว้างมากนะครับตัวใหญ่ก็ยิ่งมองกว้างได้นะครับตอนนี้ผมใหญ่
เย้กูตัวช่วย
นะครับมีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับอยู่กันมันจะ เป็นไงล่ะเจอกูปาดหน้า
เอ๊ะนี่ใกล้ได้แล้ว
นี่แหละที่มาของแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ที่ทุกคนกลัว ไอ้คอยแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ได้ยินเปล่า
แล้วควาย
ใกล้ได้แล้ว
นี่เก็บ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 
วันจะไม่ใกล้ได้และวันขี้เกียจความแรงฉันรู้
เสร็จฉัน ดูซิว่าต่อมาใครอยากระเบิดโกโก้คันให้ฉันเก็บ มีใครอยากถวายอาหารและโอชาให้เทพเจ้าหอยบ้างไหม
ลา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  พอผมแป๊บ คุณจะได้ยินเสียงหัวเราะเสียงเองไทย แต่คุณจะเป็นเกิน งัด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 
แบบรวดเร็วอะนะฮะ
มานี่ มานี่ คุยมานี่ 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 เฮ้ย ผู้ชม โอเค ผู้ชม คลิปนี้จบแค่นี้ก่อน เฮีย กูจบ ผู้ชม จบก่อนนะ คลิปนี้ไม่ได้ยาวมาก ขอให้คุณรับชมอย่างที่ชอบ